สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่าน สู่ช่อง Tarot Abundance by Apinya ค่ะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกเพื่อนๆชาวช่อง ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่อค่ะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกคะ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ ทุกท่านด้วยนะคะ คลิปเป็น random และเป็น timeless ค่ะ ถ้ายาวไปก็ขออนุญาตตัดเป็น short แล้วเพื่อนๆติดตามต่อ เพราะจะลิงก์คลิปยาวไว้ให้เสมอนะคะ เป็นที่รู้กันนะคะ <laughs> ว่า ถ้า เสาร์อาทิตย์ หรืออาจจะเลยไปจันทร์เห็นคลิปน้อย หรือเห็นแค่โพสอะไรอย่างงี้ไม่ว่ากันนะคะ ขออนุญาตให้เวลากับครอบครัวนะคะ แต่ว่าถ้ามีทำคลิปไว้หรือยังไง ก็จะไม่ได้เกินนี้ค่ะ ถ้าไม่ไปต่างจังหวัดนะ ก็คือจะแบบวันนี้พรุ่งนี้แค่นั้นนะคะ ที่ลงให้ เพราะว่าถือว่าเขาเป็น random นะคะ เขาจะมาแบบ มาเป็นซีรีส์ตลอดแหละ เพื่อนๆสังเกตไหม ถ้าเวลาเราลงอ่ะ มันจะเป็น คล้ายๆคล้ายๆกันน่ะ แนวนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็สังเกตเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นพลังงานของตอนนั้นของช่วงนั้น แล้วจะตัดจบเมื่อไหร่ อันนี้ก็ตามนั้นเลยนะ ไม่ได้ไปกะเกณฑ์ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ เพราะเพื่อนอยู่ ใน พลังงานนี้ เพื่อนๆจะทราบพลังงานบุญพลังงานบวกที่พวกเรามีเนี่ย มันก็จะเป็นอะไรที่ไม่สามารถไปกำหนดกฎเกณฑ์เขาได้ค่ะนะ เราเลือกอะไรเยอะไม่ได้ <laughs> เวลาเรา เรียกว่าจะแอบเล่าได้ไหม แอบเล่าว่า ในการปฏิบัติสมาธิภาวนา คือแน่นอนละพลังงานมันจะมาที่มือก่อนแบบวงร้อนร้อนเผาเลยแบบพลังงานเราครูบาอาจารย์บอกเหมือนพลังงานของฤาษีตาไฟอะไรเงี้ย อันนี้เรื่องเล่านะเรื่องเล่า เสร็จแล้วปรากฏว่า ถึงเวลาจะทำสมาธิอ่ะมือแบบโอ้โห มันร้อนยิ่งกว่าเดิมอีกอ่ะเราเข้าใจเลยว่ามันเป็นภารกิจให้เราต้องมาอยู่ตรงนี้ต้องมาทำตรงนี้ ต้องมาอยู่กับเพื่อนๆตรงนี้ เชื่อไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ <laughs> สายวิทยาศาสตร์จ๋าด้วย อย่างที่บอกถ้าไปอ่านประวัติในคำอธิบาย เป็นสายวิทยาศาสตร์จริงๆ แม้จะ applied science นะ แต่ว่าทั้งสองปริญญาก็คือเด็กวิทย์อะเด็กวิทย์นึกออกไหมเด็กวิทย์เชื่ออะไรง่ายๆไหมไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆนะคะ เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไหมไม่ใช่วันมะรืนวันนี้พฤหัสใช่ไหมวันศุกร์วันเสาร์ที่22มีรับน้องขึ้นดอยค่ะ รับน้องขึ้นดอยของมช.ประเพณีรับน้องขึ้นดอยนะก็จะรับน้องใหม่ แล้วก็พี่ๆศิษย์เก่าก็จะมาร่วมแทบทุกปีอะค่ะนะเราก็ไม่เคยขาดมีปีที่แล้วขาดไป ปีนี้ก็ว่าจะเบี้ยวอีกปีนี้นี่เริ่มเที่ยงคืนเลยนะเพื่อนๆคณะวิศวะนะก็ เพราะฉะนั้นคือ เราไม่ได้บอกนะว่าเราอยู่คณะไหน <laughs> เกรงใจเพื่อนๆก็เอาเป็นว่าเป็นตีเหมือนกันก็คงจะต้องไปนะคิดว่านะเนี่ยตอนนี้ คนเหนือเขาบอกว่าฮื้อนอกฮื้อนอหมายถึงว่า เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยนะ จริงๆแล้วเป็นคนที่ถือสัจจะกับตัวเองแล้วดันไปบอกเพื่อนในปีที่แล้วว่าเดี๋ยวปีนี้จะไปเพราะฉะนั้นออก word of mouth มันออกไปแล้วว่าทำไงนะจะดึกแค่ไหนสงสัยต้องไปแล้วล่ะอุ๊ยตายายมาอีกแล้วค่ะ ตายายมาอีกแล้ว มีฤาษี 8:30 ถึงทุ่ม เอาให้อยู่ในช่องไหม แต่ดีนะเนี่ยมีคู่ซับมาให้เพื่อนๆด้วย ดีจัง วันนี้น่าจะ คุยกับเพื่อนๆได้ประมาณนึงไม่ได้มากพอเพราะว่า เดี๋ยวต้องรับคุณแม่ไป ธุระ เมื่อวานก็ไปรับไปทานข้าวค่ะเดี๋ยววันนี้ก็ต้องรับไปอีก เพื่อนๆพลังงานของตายายมาบ่อยๆเนาะเจ้าที่ที่บ้านนะคะเพื่อนๆเนาะ ท่านมาปรากฏให้เห็นในคลิปนี้อีกแล้วเพราะฉะนั้นคู่ทรัพย์คู่ธรรมเนี่ย เติมเต็มชีวิตเติมเต็มพลังบวกเลยนะถ้าเพื่อนๆมีคู่นะถ้ายังไม่มีเนี่ยมาแน่นอนมาแน่นอนแน่นอนแน่นอนไม่รู้ตอนไหน ก็ ปล่อยวางในผลเนาะเหมือนที่เราบอกเลยอย่างพลังงานความเป็นเศรษฐีเนี่ยรับไว้เถอะ แล้วก็เขาจะมาเมื่อไหร่อ่ะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นบอกเลยจริงๆมันฉับพลันทันใดมันรับไม่ทันมันไม่รู้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไม่ทราบว่าจะมาทางไหนเพื่อการที่เรารับพลังงานดีๆไว้พลังงานบวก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 มันก็ดึงดูดมามีไว้ดีกว่าไม่มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นน่ะการที่เป็นเศรษฐีแห่งคู่ทรัพย์คู่ บารมีเติมเต็มชีวิตกันด้วยพลังบวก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 เนี่ยค่ะเนี่ยไม่ว่าจะมีหนี้สินมากน้อยเท่าไหร่มันทุเลาเบาบางลง ไม่ว่าหรือบางคนมีบ้านให้เช่าเดี๋ยวมีคนมาเช่าต่อเนื่องต่อเนื่องแหละรอไม่นานประกาศปั๊บมีละแล้วขอให้เป็นคนดีๆนะ ขอให้เป็นคนดีๆนะ ดูแลบ้านให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยน่าจะดีนะถ้าเราได้โอ้เรามีฝรั่งมาตลอดรอบนี้เป็นคนจีนก็ลุ้นอยู่แต่น่าจะโอเคนะเพราะว่า ดูแล้วก็เขาอยู่คนเดียวนะคะเพื่อนๆช่วงนี้บอกเลยเป็นผู้ที่แบบ ขยันขันแข็งอะ่ะ มีใจที่ทรงธรรมด้วยการเดินเนี่ยเห็นภาพไหมโลกงดงามนะโลกงดงามสำหรับตัวเองต่อให้เจออะไรมา วางใจแป๊บเดียวปฏิบัติแป๊บเดียวอะโลกมันงดงามการที่ถ้าเพื่อนๆจะอยู่ในพิธีการบ้างไม่มีปัญหาเลยนะของไหว้มันไม่ใช่แค่เรื่องพิธีการมันคือพลังงานแห่งความเคารพมันคือเรื่องบุญเพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่มีเติมน้ำที่ ที่พระพุทธได้ที่ศาลได้เลยนะคะ ก็ถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมนะ เพราะว่าไม่ใช่แค่พิธีเป็นพลังงานแห่งการเคารพเป็นพลังบุญพลังบวกนั่นแหละ แล้วก็เรียกว่าวันนี้ทำไมพ่อแก่คารุครูบาอาจารย์ออกมาท่านเอ่ยถึง เรื่องปัญญานำทางชีวิตอะค่ะนะท่านเนี่ยมันเป็นรูปเศียรเพราะฉะนั้นอะเน้นเลยว่าสิ่งที่เพื่อนทำอะถูกแล้วดีแล้วปฏิบัติชอบแล้ว เพราะฉะนั้นอะเพื่อนๆจะมีปัญญานำทางชีวิต คือ มีเวลาที่จะได้ตื่นรู้เป็นโอกาสแห่งการตื่นรู้ดูลมหายใจดูจิตเนี่ยตื่นรู้ไป ศีลธรรมเป็นพลังงานที่ไม่มีวันล้าสมัย พลังงานของทานศีลบารมี สิ่งดีๆไม่มีวันล้าสมัย พลังบวกไม่มีวันล้าสมัย ไม่เคยหมดไปด้วย พลังบุญพลังบวก มีอยู่แล้วจะมีมากขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำนะ เพราะฉะนั้นบุญกุศลจริงๆแล้วอ่ะ ต้องย้ำเพื่อนๆเลยว่าบุญกุศลเนี่ยคือทรัพย์ที่แท้จริง คือทรัพย์ที่แท้จริงสาธุนะคะ อนุโมทนานะ ขออนุญาตนะคะ เพราะว่ากิเลสอ่ะเขาคือบทเรียนให้เราได้ทรัพย์ที่แท้จริง ถ้าหลายๆคนจะพูดว่า หลายๆท่าน ทุกสรรพชีวิตนะมีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยใครทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปก็จะได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปแต่เวรกรรมไม่ใช่โซ่ตรวนค่ะเพื่อนๆมันคือสะพานสู่การปล่อยวางค่ะนะคะ อยากย้ำนะว่ากรรมที่พูดถึงการกระทำใดๆไม่ใช่โซ่ตรวนค่ะคือพลังงานที่เราจะนำเขาไปสู่การปล่อยวางได้เพราะธรรมะในชีวิตจริงมันเป็นพลังใจในทุกๆวันให้เราค่ะนะ เราเจออะไรมานั่นก็คือธรรมะทุกเรื่องราวเลยทรัพย์ที่แท้ สุดๆเลยแท้จริง ทรัพย์แบบเหลือกินเหลือใช้เหลือจ่ายเหลือแจกใจดีใจสบายก็เป็นปัญญาเป็นแสงสว่างให้เพื่อนๆนั่นแหละค่ะนะมันจะนำพาเพื่อนๆน่ะไปสู่ทางที่งดงามในที่สุดอย่างแน่นอนค่ะนะ ขอเพื่อนๆ ให้มั่นใจในพลังบุญพลังบวกของตัวเอง ขอให้ เพื่อนๆ ทุกๆความรักทุกๆดวงใจที่มารับชมขอบพระคุณนะคะที่รับชมคลิปตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่เราเริ่มทำเดือนกุมภานะถ้าจะไม่ครบทุกคลิปอยู่แล้วค่ะเข้าใจมันตั้ง700นะแต่ว่าขอบพระคุณมากๆเลยที่เดินทางมาด้วยกันจนถึงวันนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณทุกดวงใจจริงๆ แล้วก็หากพลังบวกจากธรรมเนี่ยค่ะ ทางธรรมและทางโลกในคลิปเนี้ยสัมผัสในใจเพื่อนๆ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แบ่งปันปัญญานี้ต่อไป ขอให้เพื่อนๆ เบิกบานสดใสกว่าเดิม ความรักการงานการเงินรุ่งเรืองโชติช่วงชัชวาลนะคะ ก็บุญรักษาคุณพระคุ้มครองปกป้องคุ้มภัยโชคลาภมั่งมีบารมีพร้อมพังค่ะ ขอเพื่อนๆถึงซึ่งอริยทรัพย์ทางโลกและทางธรรม ร้อยพันเท่าหมื่นแสนล้านทวีนะคะ สาธุสาธุค่ะ อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านเราเจอกันค่ะ